มีคำถามจากศิษยานุศิษย์ ต้นกล้าต้นธรรมวัดป่าโนนคำสมบัติ อยากจะทราบความหมายของบทสังฆานุสติที่เราสวดทำวัตรเช้าเย็น สุปฏิปันโน นั่นคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นบทสรรเสริญพระสงฆ์ซึ่งเป็นสงฆ์จริงๆ เป็นองค์อรหันต์ดังรูปขององค์พระศาสดา ซึ่งการปฏิบัตินี้เป็นกลางๆ อาจจะอยู่กับฆราวาสน้อยก็ได้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สุปฏิปันโน สุก็คือดีงามง่าย เห็นไหมเขาจะใช้ชื่อสุวิดา สุชาดา สุนี่คือดีงามง่าย สุธรรมาใช่ไหม เป็นธรรมที่งดงามง่ายๆเรียบง่าย แล้วก็หลั่งไหลเข้ามา ดังนั้น สุปฏิปันโน ปฏิก็คือปฏิบัติ ปันโนนี่คือถึงพร้อม มีการปฏิบัติดีที่ถึงพร้อม เราก็ปฏิบัติดีแต่ยังไม่ถึงพร้อมใช่ไหม ยังขาดๆหายๆอยู่ ตรงกันข้ามไปปฏิบัติในทุมากกว่า ทุนี่คือไม่ดี <laughs> เห็นไหม ทุคติ แต่ถ้าสุนี่ดีนะ ดังนั้น สุปฏิปันโน แปลตามตัวนั่นก็คือ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถึงพร้อม ปันโนในความถึงพร้อม ไม่ได้ว่าอยู่ที่รูปแบบของพระสงฆ์ อาจจะเป็นฆราวาสน้อย ดังนางวิสาขา หรืออนาถบิณฑิกเศรษฐี หรือเราทั้งหลายผู้ดูแลพุทธศาสนา ปฏิบัติดีในครอบครัวหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ทำงาน แล้วก็ดูแลครูบาอาจารย์ ดูแลพุทธศาสนา นี่ก็เรียกว่าสุปฏิปันโนเช่นเดียวกัน ผู้นี่จะเป็นใครก็ได้เป็นกลางๆ ใช่ไหม สุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดี อุชุ อุชุแปลว่าตรง เวลานั่งสมาธิ อุชุงกายัง อุชุคือตั้งกายตรง อุชุปฏิปันโนก็อันเดิมอีก ปฏิบัติให้สมบูรณ์บริบูรณ์ถึงพร้อม ปริปุณโณ สุปฏิปันโน ปฏิบัติตรง เมื่อกี้ดีใช่ไหม ดีถูกต้อง มีมาตรฐาน มั่นคง มุ่งมั่นตั้งมั่น ประการที่สองนี้ อุชุนี่คือตรง ตรงนี้แหละเราก็ต้องมาแยกเป็นดีเทล ตรงอะไรทีนี้ ตรงพระนิพพาน ไม่พาลตนเอง ไม่พาลคนอื่น ให้พาลพบพระนิพพานองค์พระศาสดา ทางตรงองค์พระศาสดาก็คือมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ หรือน้อมพิจารณาถึงไตรลักษณ์อยู่เนืองๆ เมื่อพิจารณาไตรลักษณ์มันก็จะเชื่อมไปหามรรคแปด ไปหาปฏิจจสมุปบาท ไปหาอภิญญาเทสิตธรรม คือโพธิปักข์ 37 เนี่ยเป็นธรรมของคุณเครื่องแห่งฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้ คำว่าอุชุคือผู้ปฏิบัติตรงเนี่ยทีนี้ เมื่อกี้ดียังเป็นบูรณาการที่เป็นภาพรวมอยู่ ดีทางโลกดีทางธรรม แต่พอข้อที่สองเริ่มเข้าแล้ว อุชุนี่คือผู้ปฏิบัติตรง ต่อทางสายกลางดังมรรคมีองค์แปด น้อมถึงอริยสัจทั้งสี่ น้อมถึงโพธิปักขิยธรรม อัญญาเทสิตธรรม จะเป็นหนทางที่ชัดเจนแล้วทีนี้ มีเป้าหมายแล้วทีนี้ อันว่าความดีใครก็ทำได้ใช่ไหมปฏิบัติดี ลัทธิอื่นๆเขาก็สร้างความดีก็สอนเรื่องความดีใช่ไหม เป็นกลางๆก็คือเริ่มต้นตรงนี้ก่อนสตาร์ทที่ความดีก่อน สุปฏิปันโนก่อนแต่พอจะเป็นสงฆ์ในพุทธศาสนาเป็นลูกองค์พระศาสดาเนี่ย จะมาอุชุแล้วทีนี้ เริ่มจะมีกรอบให้แล้วมีเป้าหมายมีหนทางให้ดังมรรคมีองค์8แล้วสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมบูรณ์บริบูรณ์อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงตรงถึงองค์พระศาสดาตรงตามมรรคมีองค์8ตรงต่อทางแห่งพระนิพพาน ที่เป็นที่สุดแห่งธรรม มีการหยั่งลงสู่อมตะ มีแก่นนั่นคือวิมุตติ มีปัญญานั้นเป็นยิ่งมีสติเป็นใหญ่ มีสมาธิเป็นประมุข มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง มีผัสสะเป็นเหตุ ให้เกิดในธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีโยนิโสมนสิการะเป็นแดนให้เกิดเป็นแดนเกิดแห่งธรรม และมีฉันทะความพอใจที่จะปฏิบัติให้ตรงถึงองค์พระศาสดาข้อที่3ยายะปฏิปันโนใช่ไหม ยายะนี่คือปฏิบัติออกจากทุกข์ใช่
เพื่อรู้ออก
เมื่อกี้ตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อตรงแล้วก็จะเป็นเครื่องออกจากทุกข์ยายะปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เมื่อตรงแล้วก็จะออกจากทุกข์ยายะปฏิปันโนแล้วก็ที่สุดแล้ว สามีจิปฏิปันโน นั่นก็คือ สมควรดังนั้นจะทำอย่างไรให้ความหมายนี้ ตั้งมั่นอย่างไว้ในจิตใจของเรา ให้เต็มอยู่ในหัวใจของเรา สมควร เพราะได้ดีได้ตรง ได้ออกจากทุกข์มีความมุ่งหมายที่จะเดินสู่เป้าหมายแล้วจึงจะสมควร ทุกอย่างจะเป็นบันไดเชื่อมกันเข้ามาเมื่อครบองค์สี่นี้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ธรรมเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติชอบสมควรแล้วนี่ ก็จะเป็นผู้ที่ควรบูชา จะเป็นคุณธรรมแล้วทีนี้เป็นสิ่งที่เรามาสรรเสริญแล้วทีนี้เป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นบุคคลที่ควรบูชาด้วยเครื่องสักการะ ถึงบอกว่าบุคคลนี้จะเป็นใครก็ได้ ไม่ต้องจำเป็นอยู่ในรูปแบบหรือเครื่องแบบ สภาวะจิตของบุคคลนั้นดำเนินตามสิ่งนี้ มีคุณของพระเจ้าเต็มหัวใจแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ศึกษาในมรรคองค์8ปฏิบัติทุกข์ออกจากทุกข์ไม่ได้ ย้อนกลับมาเป็นทุกข์อีกเกิดแก่เจ็บตายอีก จึงจะสมควรเรียกว่า ลูกของพระศาสดา ก็จะเป็นพระสงฆ์เกิดขึ้นด้วยใจนี่ประสงค์ถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือองค์พระนิพพานนั่นเองดังนั้นคือความหมายโดยย่อๆในค่ำคืนนี้ในสังฆานุสติคือสุปฏิปันโนอนุโมทนา